สวัสดีครับพบกับสุข่าวฟุตบอลไทย เราเริ่มต้นกันที่ รวมพลังศรัทธาทัพช้างศึกสู่บอลโลก อีกไม่กี่อึดใจนะครับทีมชาติไทยของพวกเราก็จะลงสนามในเกมแรกรอบคัดเลือกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ซึ่งทัพช้างศึกมีโปรแกรมที่เหลืออยู่อีกสามนัด โดยสถานการณ์ในกลุ่มยังมีโอกาสลุ้นเข้ารอบเท่าๆกันหมดนะครับ อีกทั้งเตะสนามเป็นกลางทำให้เชื่อได้ว่าน่าจะเป็นอะไรที่เดาได้ยากมากๆ โปรแกรมที่จะลงสนามก็คือในวันที่สามมิถุนายนโดยทีมชาติไทยของพวกเราพบกับทีมชาติอินโดนีเซีย ต่อด้วยในวันที่เจ็ดมิถุนายน ทีมชาติไทยของพวกเราพบกับเจ้าภาพสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์และนัดสุดท้ายในวันที่สิบห้ามิถุนายนทีมชาติไทยของพวกเราเจอกับมาเลเซีย การเรียกนักเตะติดทีมชาติไปคราวนี้ของอากิระนิชิโนะได้ใส่ชื่อผู้เล่นไป ยู เอ อี ถึง สี่สิบเอ็ด คนก่อนจะตัดตัวนั้นเท่ากับว่าลิสต์นักเตะฝีเท้าดีในเมืองไทยมีมากมายเลยทีเดียวที่เล่นเข้าตากุนซือชาวญี่ปุ่น จึงทำให้ต้องใช้เวลาเฟ้นหา ยี่สิบสาม แข้งสุดท้ายกันแบบละเอียดถี่ยิบ นอกเหนือจากขุมกำลังที่ดูแล้วเหลือเฟือไม่น่าเป็นห่วงในการที่จะให้นิชิโนะเลือกจิ้มแข้งที่ถูกใจที่สุดอีกหนึ่งสำคัญที่ไม่แพ้กันในการฝ่าด่านตีตัวเข้าสู่รอบคัดเลือก สิบสอง ทีมสุดท้ายนั่นก็คือแรงศรัทธาพลังขับเคลื่อนความเชื่อซึ่งตีความรวมอยู่ในคำที่ว่าช้างศึกเล่นไม่เลิก เพราะการยกพลไปเตะไกลถึงตะวันออกกลางเที่ยวนี้นะครับหัวจิตหัวใจเป็นสิ่งสำคัญเป็นอันดับแรก พวกเราคือทีมชาติไทยถ้าจะบอกว่าเราเจออุปสรรคต่างๆก่อนมาเล่นรายการนี้ เอามาเป็นข้ออ้างไม่ได้นะครับเราต้องเตรียมความพร้อมอย่างเต็มที่และดีที่สุดจากประสบการณ์ของผมที่เป็นโค้ชผมพร้อมเผชิญทุกปัญหาเราตั้งใจซ้อมกันให้หนักเพื่อมุ่งหน้าลงสนาม ตอนนี้ผมไม่ได้คิดอะไรมากไปกว่าความมุ่งมั่นเราจะทำให้เต็มที่ที่สุดในนัดที่เจอกับอินโดนีเซียก่อน เราต้องการชัยชนะในเกมนี้นั่นคือคำสัมภาษณ์ของนิชิโนะที่เจ้าตัวไม่ได้สนใจกับสิ่งที่ผ่านไปแล้ว พร้อมกระตุ้นให้ทุกคนมุ่งไปข้างหน้าโฟกัสกับเกมการแข่งขันที่จะมาถึงเท่านั้น ขณะเดียวกันบรรดานักเตะก็พร้อมที่จะทำทุกวิถีทางเพื่อเดินหน้าทำเป้าหมายให้สำเร็จกับภารกิจไปสู่รอบคัดเลือก สิบสอง ทีมสุดท้ายโดยทางเอกนิษฐ์ปัญญาหวังว่าจะสามารถช่วยทีมชาติไทยฝ่าด่านหินหนนี้ไปให้ได้ กับทีมชาติไทยแน่นอนว่าทั้งตัวผมและพี่ๆในทีมต่างก็อยากจะทำงานให้ออกมาดีที่สุด และสามนัดที่เหลือเราต้องลงสนามด้วยความมั่นใจ เพื่อที่จะคว้าผลการแข่งขันที่เราต้องการมาครอบครองให้ได้ การฝึกซ้อมการเตรียมความพร้อมทีมดำเนินไปอย่างเข้มงวด เข้มข้น นักเตะทุกคนต่างตั้งใจกันอย่างเต็มที่ ทุ่มเททุกหยาดเหงื่อเพื่อประเทศชาติ มั่นใจได้เลยว่าในเมื่อเสียงนกหวีดยังไม่เป่าหมดเวลา พวกเราก็พร้อมที่จะเล่นไม่เลิกอย่างแน่นอน โดยมานูเอลทอมเบียเปิดเผยว่าเขาตั้งใจฝึกซ้อมและเต็มที่อย่างมาก ปลุกเร้าให้แฟนฟุตบอลชาวไทยส่งกำลังใจให้นักเตะเยอะๆ ส่วนผมเองรวมถึงเพื่อนๆทุกๆคนที่อยู่ที่นี่ก็พยายามทำหน้าที่ให้ดีที่สุด และคาดหวังในเกมที่พบกับอินโดนีเซียก็อยากจะชนะ รวมถึงเกมอื่นๆอีกด้วย อยากให้แฟนบอลชาวไทยช่วยเป็นกำลังใจส่งให้เราทุกคนด้วยนะครับปากกาหลังลูกครึ่งเยอรมันเปิดเผย ขณะที่พิพัฒน์สุขจิตธรรมกุลกองกลางของทีมชาติไทยก็ยืนยันว่าตัวเขาจะไม่ประมาทคู่แข่ง พร้อมกับกระตุ้นเพื่อนๆว่าให้ทำเต็มที่ในทุกเกม ผมคิดว่าทุกทีมสามารถสร้างปัญหากับทีมชาติไทย เพราะทุกทีมเตรียมตัวมาดีเหมือนกัน เราต้องไม่ประมาท เราสู้อย่างเต็มที่ ฝากแฟนบอลชาวไทยทุกคนเป็นกำลังใจให้กับทีมชาติไทยด้วย มิดฟิลด์คนสำคัญของทัพช้างศึกเปิดเผย อย่าลืมรวมพลังส่งใจให้กับทัพช้างศึกกันเยอะๆนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าพวกเขาต้องการแรงขับเคลื่อนมากๆ กับภารกิจระดับชาติครั้งนี้นะฮะ อากิระนิชิโนะตอบแล้วส่งชื่อชนาธิปลุยบอลโลกหรือไม่ เมสซี่เจชนาธิปสงกระสินแข้งจอมทัพแห่งคอนโซเลซัปโปโรที่ได้รับบาดเจ็บซ้ำนะครับระหว่างการซ้อมที่ญี่ปุ่น กระทั่งทีมแพทย์ต้องระบุพักอย่างน้อยเพิ่มเติมอีกถึงสองสัปดาห์ โดยล่าสุดนะครับอากิระนิชิโนะกุนซือชาวญี่ปุ่นเฮดโค้ชของทีมชาติไทยก็ได้โทรมาสอบถามไปยังทีมแพทย์ของสโมสร คอนโซเลซัปโปโรของอาการบาดเจ็บของชนาธิปซึ่งแน่นอนแล้วว่าชนาธิปแนวรุกคนสำคัญของทีมชาติไทยจะไม่สามารถลงสนามให้กับทีมชาติไทยทั้งหมดสามนัดที่เหลืออยู่ที่จะพบกับอินโดนีเซีย ยู เอ อี และมาเลเซีย ส่งผลให้อากิระนิชิโนะจำใจจำเป็นจะต้องถอดชื่อชนาธิปออกจากทีมชุดลุยศึกฟุตบอลโลกที่ ยู เอ อี ในครั้งนี้ แล้วใครล่ะจะมายืนเป็นจอมทัพแทนชนาธิปอันนี้ต้องติดตาม ชมช็อตความทุ่มเทของธนวัฒน์แนวรุกเลสเตอร์ซิตี้จังหวะฟรีคิกกับเกมอุซเบกิสถาน ชมชอบความทุ่มเทของธนวัฒน์แนวรุกของเลสเตอร์ซิตี้จังหวะฟรีคิกกับเกมอุซเบกิสถานนะครับโดยจังหวะดังกล่าวเกิดขึ้นในเกมทีมชาติไทยพบกับทีมท็อปของเอเชียนั่นก็คืออุซเบกิสถานหนึ่งช็อตที่ประทับใจแฟนบอลมากที่สุดก็คือธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรแนวรุกจากสโมสรเลสเตอร์ซิตี้ทีมดังในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ที่ลงทุนไปนอนราบกับพื้นเพื่อขวางทางบอลที่อาจจะมีโอกาส ลอดกำแพงสู่การเป็นประตูของอุซเบกิสถานได้บอกได้เลยครับว่าทุ่มเทอย่างที่ทัพช้างศึกเราไม่เคยเห็นมาก่อนจริงๆนะฮะ เรามาดูข่าวฟุตซอลโลกกันหน่อยนะครับโดยฟีฟ่าคอนเฟิร์มนะฮะไทยอยู่โถที่สองก่อนจับฉลากแบ่งสายในวันที่หนึ่งมิถุนายนนี้ทัพโต๊ะเล็กช้างศึกนะครับฟุตซอลนะฮะถูกจัดให้อยู่ในโถที่สองก่อนจับแบ่งสายในศึกฟุตซอลโลก สองพันยี่สิบเอ็ด จากการยืนยันของฟีฟ่าโดยแฟนๆสามารถลุ้นได้ในค่ำคืนวันอังคารนี้ตามเวลาประเทศไทยก็คือ สี่ทุ่มนะครับ สหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติหรือว่าฟีฟ่าเปิดเผยถึงอันดับทีมวางต่างๆจากการคิดคำนวณผลงานของแต่ละทีมในศึกฟุตซอลชิงแชมป์โลก ห้า ครั้งหลังสุดบวกกับคะแนนพิเศษที่ให้กับทีมที่เป็นแชมป์โซนจากรอบคัดเลือกนะครับ ซึ่งการคำนวณออกมานั้นทีมฟุตซอลทีมชาติไทยของเราติดมาเป็นอันดับที่ สิบเอ็ด นะครับก็เท่ากับว่าเป็นทีมวางอยู่ในโถที่สองเช่นเดียวกับทีมเอเชียอย่างอิหร่านขณะที่ญี่ปุ่นอยู่ในโถที่สามส่วนเวียดนามและอุซเบกิสถานรั้งโถที่สี่ สำหรับการจับฉลากแบ่งสายฟุตซอลโลก สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ประเทศลิทัวเนียจะมีขึ้นในวันอังคารที่หนึ่งมิถุนายนนี้ตามเวลาประเทศไทยก็คือ สี่ทุ่มตรงนะครับโดยติดตามการถ่ายทอดสดได้ที่ YouTube FIFA ที วี นะครับ เรามาดูการจัดทีมวางฟุตซอลโลกในปี สองพันยี่สิบสอง กันหน่อยนะครับโถที่หนึ่งก็มีลิทัวเนียเจ้าภาพบราซิลสเปนอาร์เจนตินารัสเซียโปรตุเกส โถที่สองอิหร่านปารากวัยอียิปต์คอสตาริกาไทยสาธารณรัฐเช็ก โดยโถที่สามหมู่เกาะโซโลมอนญี่ปุ่นกัวเตมาลา คาซัคสถานเซอร์เบียปานามาและโถที่สี่โมร็อกโกเวียดนาม อเมริกาอุซเบกิสถานแองโกลาและเวเนซุเอลา ก็ถือว่าอยู่กลางๆนะฮะทีมชาติไทยของเรานะครับ นี่คือสรุปข่าวฟุตบอลไทยนะครับซึ่งเป็นรอบเช้านะฮะของวันที่ หนึ่งมิถุนายนนะครับก็ฝากหน่อยแล้วกันนะครับอย่าลืมติดตามด้วยนะครับสำหรับแฟนบอลชาวไทยทุกท่าน